สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 24 เดือนพฤศจิกายนนะครับทุกท่าน ราคาทองคำโดยภาพรวมภาพใหญ่ยังคงเป็นหน้า buy เหมือนเดิม แม้ว่าจะมีการย่อตัวซึมลงมาในคืนที่ผ่านมา แต่ก็เป็นการย่อตามเทคนิค เพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลกระทบอะไรอยู่แล้ว วันนี้ผมให้แนวรับสำคัญตามตัวเลขด้านล่างในโซนสีน้ำเงินเลยนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการให้โซนเผื่อเอาไว้ ถ้านักลงทุนต้องการจะเทรดสั้นหน้า buy จริงๆเนี่ยมันก็มีแค่แนวตัวเดียวก็คือ 1991 หรือว่าบริเวณ low ตรงนี้แค่นั้นแหละครับ อันนี้ก็เป็นแนวรับที่ถ้านักลงทุนอยากจะ buy กันจริงๆอะนะ ก็สามารถ buy ตรงนี้ได้ แต่อย่าลืมครับ จุดราคาเป็นของผม แต่การควบคุมความเสี่ยง การออกหลอตยังเป็นหน้าที่ของนักลงทุน เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันคนละ 50-50 นะครับ ถามต่อว่าแล้วผมติด buy อยู่ที่ด้านบนเลยเนี่ยคุณมันจะเคลียร์เมื่อไหร่ครับเนี่ย วันนี้อุปสรรคเดียวเลยนะครับของฝั่งขา buy มีแค่นี้ครับ 1995.18 กับ 1998.53 ถ้าสมมุติว่าราคาทองคำสามารถขยับปรับตัวและก็ พุ่งทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ แปลว่าอะไรรู้ไหมครับนักทุน แปลว่านักทุนจะสามารถนะครับผมลุ้นกลับไปเป็นหน้า buy ขึ้นได้ถึงบริเวณยอดเดิมหรือว่า 2,000 กว่าๆได้เลยนะ แต่ขา buy ก็อย่าเพิ่งดีใจ เราขอแค่อย่างเดียวว่า ให้คุณทะลุบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ถ้าคุณทะลุได้เดี๋ยวหน้า buy เรากลับมาคุยกันนะ เอาเมื่อกี้คุณบอกว่ามันเป็นหน้า buy ขนาดใหญ่เลยครับ มันเป็นภาพใหญ่จริง แต่ตอนนี้เนี่ยเราเจออุปสรรคเล็กๆครับ ซึ่งมันยังไม่สามารถผ่านได้ก็คือโซนตรงนี้ครับ แค่ 300 กว่าจุดเองนักทุน แต่ถ้ามันผ่านไม่ได้มันก็แปลว่าอะไรครับ หน้า buy ในเทรนใหญ่เนี่ยก็ยังช่วยหน้า buy ในเทรนย่อยไม่ได้นะ เพราะว่ายังมีขา sell ยืนอยู่ในตลาดอยู่เลยเนี่ยคอยขวางเอาไว้ครับไม่ให้ขา buy ผ่านไป ดังนั้นก็ต้องบอกขา buy ว่าระวังการย่อตัวหรือว่าการโดนเทขายนะฮะเวลาที่เข้าไปใกล้ๆกล่องน้ำเงินตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเริ่มจะย่อแท่งเทียนสีแดงมาอีกแล้วนะครับนักทุน ขา buy พอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดว่า ขา buy เข้าใจตรงกัน รบกวนขอเลข 1 คนละ 1 ตัวด้วยครับ พี่ธิติวัฒน์บอกว่ามีข่าวปล่อยตัวประกัน 50 คน โอ้ข่าวตัวนี้เล่นกันตั้งแต่วันอังคารแล้วครับ วันนี้วันศุกร์แล้วพี่ดังนั้นตัวนี้มันไม่ได้มีผลอะไรกับกราฟทองของเราอยู่แล้ว จะมีบางช่วงครับที่ทองขยับปรับตัวลงมาในช่วงนี้ก็จะเป็นการขานรับกับข่าวดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมามาคุยกันที่ฝั่งขา sell ขา sell บอกว่าคุณตกลงนี่หน้า sell ภาพใหญ่ผมยังไม่กลับใช่ไหมยัง หน้า sell ภาพใหญ่เลยเนี่ยนะครับนักลงทุนต้องใช้ความพยายามอีกเยอะมากเลยกว่าจะกลับไปเป็นหน้า sell ได้ แต่ถ้าถามว่าเอาในระยะสั้นๆ เอาตอนนี้เนี่ยแรง sell มันพอมีลุ้นอยู่ใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ แรง sell พอมีลุ้นอยู่ได้นะ เนื่องจากว่าอะไรครับ ราคาทองคำมีการสร้างจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell แล้ว อยู่ที่ 1995 กับ 1998 พูดได้ง่ายเลยว่า ต่อให้เทรนหลักจะเป็นหน้า buy ใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าวันนี้ทองไม่ได้ขึ้นจนหลุด 1995 กับ 1998 ก็ขอให้ขา sell สบายใจได้เลยว่าทองจะยังไม่สามารถขึ้น high ใหม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าขา sell เขาไม่ยอมออกจากตลาดเลย ขา buy ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็จะติดคากันอยู่บริเวณแถวนี้ คุณผม sell ตั้งแต่ด้านบนมาถือได้เนาะยังถือได้ เพราะว่าถ้าไม่เข้ามาย่างกรายในกล่องน้ำเงินยังไงหน้า sell ก็ยังสบายในช่วงเช้านี้ครับ แล้วถ้าผมอยากจะ sell ล่ะครับรอเด้งนิดนึงให้ใกล้เคียงกับบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้หน่อย ผมให้โซนในการ sell เนี่ยแค่ประมาณ 300 จุดเองนะครับ ไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยประมาณ 200 เกือบ300 จุด ถ้านักจะเทรดต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนะ ผมให้น้ำหนักกับขา sell หรือจุดที่จะสามารถ sell ได้ให้แค่นี้จริงๆครับ แค่ 200-300 จุด ถ้าหลุดไปก็เตรียมพิจารณาในการแบ่ง cut ได้เลย เพราะถือว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนของขา sell นั้นพังเป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้ยังไม่พัง เพราะฉะนั้นย้อนกลับขึ้นมาสามารถ sell ได้ แค่ 200 กว่าจุดนะครับ นักทุนอย่าไป overtrade จนพอร์ตแตกนะ เพราะถ้าการเทรดแค่ 200 กว่าจุดนักทุน overtrade จนพอร์ตแตก ผมจะรู้สึกตกใจกันมากเลยนะครับ กับการเคลื่อนไหวแค่นี้ระยะสั้นๆของราคาทองคำพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันนะ แล้วเป้าลงขา sell อยู่ไหนคุณครับ นี่เลยครับ ตามแนวรับด้านล่าง แนววัดกำลังกราฟของขา buy อยู่แถวๆประมาณ 1991 ใช้คำว่าแถวๆเพราะบริเวณแนวรับตรงนี้อาจจะลงมาหลุดมาเหลื่อมๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าตัวหลักสำคัญเลยเนี่ยคือพวกนี้ผมคิดว่ายังไงวันนี้ volume การเทรดถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรนอกตารางจริงๆผมไม่คิดว่าทองจะสามารถลงแรงจนหลุดจากบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ไปได้ ถือว่าเป็นโซนน้ำเงินที่มีความหนามากที่สุดเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นกำแพงเสริมคอนกรีตอะไร <laughs> นะครับกำแพงเสริมคอนกรีตโอ้โหขอโทษครับทุกท่านเรียกว่าเป็นกำแพงคอนกรีตเสริมใยเหล็กผมให้เอาไว้แบบนี้นะครับพอจะเข้าใจตรงกันนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันแล้วก็ขอเลข2คนละ1ตัวด้วยครับนักทุนขอบคุณ
ครูเปา Trading Challenge Season 1นะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนสแกน QR Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง 3 เดือนเลยครับรางวัลที่ 1 50,000 บาทรางวัลที่ 2 20,000 บาทรางวัลที่ 3 10,000 บาท และรางวัลที่ 4 ถึงรางวัลที่ 8 คนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกครูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Goldsignal ห้องซิกครูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Goldsignal 3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ID ได้นะครับ JJ Goldsignal 4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่านผมมีบริการ Copy Trade นะครับคือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับแล้วผมก็เทรดทุกคู่เลยทองสกุลเงินหลักสกุลเงินรองดัชนีน้ำมันยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ